เช็คลิสต์เจ้าชายอาหรับนัยน์ตาคม เริ่มกันที่เจ้าชายโมฮัมเหม็ด บินฮามัด บินคาลิฟา อัลตานีแห่งกาตาร์ หากพระพักตร์หวานๆของพระองค์ยังไม่ถูกสเปคใครหลายๆคนแล้วก็ต้องขอบอกว่าทรงพระปรีชาสามารถด้วย ทรงศึกษาจบ MBA จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แถมพูดคล่องถึง 3 ภาษาคือ อังกฤษ ฝรั่งเศส และอาหรับิก และอย่างที่รู้กันคือ ทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าที่เก่งฉกาจ เจ้าชายฮัมดาน บินโมฮัมเหม็ด บินราชิด อัลมักตุม แห่งดูไบ เจ้าชายฟาซาเจ้าเสน่ห์ ซึ่งเป็นที่เลื่องลือในความเป็นเจ้าแห่งบทกวี และทรงโปรดการขี่ม้าเป็นชีวิตจิตใจ เจ้าชายแห่งดูไบยังทรงมีวิญญาณแห่งการผจญภัย ทรงโปรดการโดดร่มแหวกว่ายในอากาศ ที่สำคัญทรงเป็นว่าที่ผู้ครองนครดูไบพระองค์ต่อไปในอนาคต เจ้าชายฮาชิมบินฮุสเซนแห่งจอร์แดน พระโอรสองค์สุดท้องในกษัตริย์ฮุสเซนและราชินีนัว ทรงสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ แถมเคยได้รับตำแหน่งผู้นำกองทหารจอร์แดนมาแล้ว เจ้าชายฟาฮัดอัลซาอุดแห่งซาอุดีอาระเบีย เจ้าชายนักลงทุนเคยเป็นหัวหน้าคุมการดำเนินงานของ Facebook ในกลุ่มอาหรับ หลังจากศึกษาจบจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด หลังจากนั้นเจ้าชายสุดเฟี้ยวก็ตั้งบริษัท New Arabic Sedia ทำการสร้างสรรค์เกมคอมพิวเตอร์ซีรีส์แอนิเมชันและเว็บไซต์การ์ตูนที่ได้แรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมอาหรับ